สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About เจ ซี กับส้มเปรียนังกิตยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy and Coin Corporation หรือ เจ แอนด์ ซี นั่นเองค่ะ หลายๆ ครั้งส้มพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ เจ แอนด์ ซี มาแล้วนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไร แต่สำหรับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกค่ะ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ต้องมาสมัครที่ไหน และติดต่อที่ใคร วันนี้ค่ะส้มมีคำตอบมาฝากกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะสมัครค่ะสมาชิก Joy and Coin Corporation หรือว่า เจ แอนด์ ซี นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าตาของใบสมัครนะคะจะเป็นสีส้มๆขาวๆแบบนี้ค่ะอย่างแรกที่คุณผู้ชมนะคะจะต้องเตรียมมาคือหนึ่งค่ะสำเนาบัตรประชาชนค่ะและสองนะคะสำเนาหน้าสมุดบุ๊กแบงค์หรือว่าหน้าสมุดบัญชีของคุณเพื่อเอาไว้รับผลตอบแทนจากแผนการตลาดในอนาคตนั่นเองค่ะสามค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะสมัครนะคะสมาชิก Joy and Coin ของเราค่ะคุณต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะและถ้าคุณอายุไม่ถึงนะคะตั้งแต่ สิบห้า ถึง สิบเก้า ปีค่ะจะต้องมีหนังสือยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมนั่นเองค่ะสี่ค่ะคุณผู้ชมในกรณีนะคะที่คุณจดนะคะในนามของบริษัทเนี่ยต้องมีเอกสารรับรองแนบมากับใบสมัครด้วยค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะพอคุณกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปชำระค่าสมาชิกเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทอยู่ได้ตลอดชีพค่ะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยสมัครแล้วชำระเงินแล้วจะได้สิทธิประโยชน์อะไรกลับไปบ้างเดี๋ยวมาบอกค่ะ เอาละค่ะเมื่อคุณผู้ชมนะคะกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ค่ะอย่างแรกค่ะนี่เป็นคู่มือในการทำธุรกิจนั่นเองหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสองค่ะคุณจะได้รับนี่เลยค่ะ ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงขนาดทดลองนะคะไปทดลองดื่มหนึ่งขวดค่ะคุณผู้ชมต่อมาค่ะคุณมีสิทธิ์ในการซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในราคาที่ถูกกว่าทั่วไปนั่นเองค่ะและที่สำคัญที่สุดคุณมีสิทธิ์ในการได้รับประโยชน์ในแผน Twin Network นั่นเองหากมีการบริโภคซื้อซ้ำหรือขายผลิตภัณฑ์เพื่อสะสม พี วี ครบ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี และที่สำคัญที่สุดนะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีการสะสม พี วี ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี คุณจะได้รับตำแหน่งเป็นผู้จำหน่ายระดับทองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าผู้จำหน่ายอิสระนะคะไม่สามารถสะสมยอดได้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ค่ะผู้จำหน่ายอิสระก็จะไม่ได้รับผลตอบแทนในคุณสมบัติของผู้จำหน่ายอิสระในระดับทองนั่นเองค่ะอีกทั้งคุณยังมีสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นเที่ยวฟรีกินฟรีตามนโยบายของ Joy and Coin Corporation ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะว่าสมัครครั้งเดียวเนี่ยคุ้มจริงๆกับสิทธิประโยชน์อีกมากมายค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะสมัครนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ทั้งหมดนี้ค่ะคือรายการ All About เจ ซี ค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าทางช่อง เจ ซี ที วี ค่ะ วันนี้ส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ